เพราะคุณคิดว่างานประจำมันมั่นคงหรือเปล่า คุณอาจจะมีความเชื่อว่าตัวงานประจำเนี่ยมันมีสวัสดิการที่คุณได้รับนะคะ อย่างเช่นว่าคุณอาจจะได้ลาพักร้อน คุณอาจจะได้โบนัส ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต หรือว่าประกันสุขภาพหมู่ที่บริษัททำให้คุณ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณเชื่อว่ามันคือความมั่นคง คุณก็เลยคิดว่ารายได้ประจำที่มาจากงานประจำเนี่ยคือสิ่งที่มั่นคงแล้ว แต่คุณลืมคิดไปว่าถ้ากรณีคุณไม่ได้มีงานประจำหรือว่างานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันล่ะ อาจจะเนื่องมาจากสุขภาพร่างกายของคุณ บริษัทอาจจะลดพนักงานหรือว่า downsize องค์กรทำให้ต้อง lay off พนักงาน คุณอาจจะเกิดการขัดแย้งกับหัวหน้าคุณโดยตรง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการทำงานนี้ไม่มีความสุขก็เลยไม่อยากทำงาน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเงินเดือนคุณที่ยังน้อยทำให้คุณจะต้องย้ายองค์กรเพื่ออัพเงินเดือน คุณเคยคิดถึงเรื่องนี้ไหมคะ อะไรที่มั่นคง งานที่มั่นคง งานประจำอะไรที่คุณคิดว่ามั่นคง อาจจะไม่ได้มั่นคงต่อไป ในยุคที่โลกมันเปลี่ยนไปอย่างมากนะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคดิจิทัล โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ในสมัยก่อนนะ เวลาที่คุณจะไปธนาคาร คุณต้องไปยืนต่อแถวใช่ไหม แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณสามารถโอนเงินทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชัน หรือแม้กระทั่งว่าการจ่ายบิลต่างๆ ที่คุณจะต้องไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าส่วนกลาง ค่าประกันชีวิต ค่าประกันสุขภาพ ค่าเงินทุน ค่ากองทุน ปัจจุบันคุณสามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน หรือแม้กระทั่งเรื่องใกล้ตัวนะ แม้กระทั่งการช้อปปิ้ง การซื้ออาหารกิน เราสามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆ ที่คอย support ได้เลย ถ้าคุณยังไม่เอาตัวคุณเข้ามาอยู่บนออนไลน์ เพราะว่าทุกคนเดินขวักไขว่อยู่บนโลกออนไลน์แทบจะชนกันไปหมดแล้วเนี่ย คุณอาจจะพลาดโอกาสอะไรดีๆไปนะคะ เพราะคุณรู้ไหมว่าบนโลกออนไลน์ คุณสามารถสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทุน โดยการเอาความรู้ความสามารถทักษะที่คุณมีอยู่เนี่ยออกมาให้คุณค่าอะไรบางอย่างให้กับผู้คน เพราะบางทีคนอาจจะไม่ได้รู้ในสิ่งที่เรารู้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ครูคีโอมี coaching ให้กับครูสอนพิเศษฟิสิกส์ใช่ไหม ซึ่งความรู้ความสามารถเขาเพียบ แต่ถ้าเขาสอนให้กับคนคนเดียว นั่นแปลว่าเขาจะได้รายได้เพียง 1 ชั่วโมงต่อ 1 คน แต่ถ้าเขาเอาตัวเขาเข้ามาอยู่บนออนไลน์ เขาสามารถสร้างรายได้ที่มากกว่า 1 คนต่อ 1 ชั่วโมง เพราะว่าบนออนไลน์มันไม่มีใครหยุดคุณได้ คนสามารถมองเห็นคุณได้ ทุกครั้งที่คุณปล่อยคอนเทนต์ในรูปแบบของคลิปวิดีโอของไลฟ์บทความ audiobook พอดแคสต์อะไรพวกนี้ ลงไปในแพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ เมื่อนั้นแหละก็จะเป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับคุณ กระทั่งว่าณปัจจุบันถ้าสมมติว่าคุณยังติดกับการทำงานประจำอยู่ สิ่งเหล่านี้มันสามารถเริ่มต้นได้เลยทันทีโดยไม่ต้องใช้เงินทุนเพียงแต่ว่าคุณอาจจะใช้เวลาเล็กน้อย คุณอาจจะเจียดเวลาเล็กน้อยหลังเลิกงาน มาทำคอนเทนต์ในรูปแบบของคลิปวิดีโอ แล้วค่อยปล่อยลงในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างคุณค่าอะไรบางอย่าง จนถึงเวลาที่มันเหมาะสม คุณมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้คุณไปต่อยอดทางธุรกิจได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ายึดติดกับสิ่งที่เรียกว่างานประจำเพราะเข้าใจว่ามันให้ความมั่นคงกับคุณ เพราะว่าคุณสามารถมีธุรกิจส่วนตัวได้ แม้ยังทำงานประจำอยู่ค่ะ